สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับเกี่ยวโยงกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเบื้องต้นกันก่อนนะครับก็มีรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับแล้วก็ทิปบราเดตสื่อของฝั่งเดนมาร์กนะฮะเขาก็รายงานออกมาว่าทางสโมสร Manchester United เนี่ยสนใจเซ็นสัญญากับดาวรุ่งของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนอย่างอามินเชียคานะครับซึ่งสื่อจากฝั่งเดนมาร์กเนี่ยรายงานออกมาก่อนหน้านั้นแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับว่าแมนยูสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแข้งดาวรุ่งวัยสิบแปดปีรายนี้ซึ่งราคาเนี่ยโดนประเมินเอาไว้ประมาณสามล้านปอนด์เท่านั้นนะครับสัญญาของเด็กคนนี้เหลืออีกประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เชียคาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นสูงแล้วก็ผลงานสม่ำเสมอนะครับในการลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของโคเปนเฮเกนยิงไปยี่สิบสองประตูนะครับจากการลงสนามสามสิบเกมในชุดเยาวชนไม่เกินสิบเก้าปีนั่นแหละนะครับถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจแล้วก็ตอนนี้มีโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ไปแล้วสามเกมนะครับซึ่งนอกจากแมนยูเราแล้วก็ยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่สนใจเชียร์คาเช่นกันนะครับที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นพร้อมๆกับแมนยูนะครับเพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะในการจะคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาครับแมนยูของเราเนี่ยก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการเซ็นศูนย์หน้าเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบดาวรุ่งหรือซื้อนักเตะแบบมีประสบการณ์เข้ามาเลยยืมตัวอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเชียร์คาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่แมนยูกำลังพิจารณาในการเซ็นเข้ามาแล้วก็ลงสนามแบบระยะยาวนะครับสิบแปดปีเท่านั้นฮะเล่นได้ทั้งศูนย์หน้าแล้วก็ตัวริมเส้นด้านข้างซ้ายขวาได้หมดนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่อาจจะย้ายตามๆมากับทางชิโดโอบีมาตินที่มีการประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการคว้าตัวดาวรุ่งจากอาร์เซนอลนะครับจากคล้ายๆกันเลยครับเรื่องของโครงสร้างนะครับผมไปดูมาแล้วนะฮะเรื่องของโปรไฟล์อะไรต่างๆนะฮะซึ่งพอพูดถึงโอบีมาตินเนี่ยนะฮะดาวรุ่งของอาร์เซนอลทางโรมาโน่ก็ here we go นะครับว่าชิโดเนี่ยก็มีการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าทางรุดฟานิสเตอรอยคือคนสำคัญนะครับในการตัดสินใจของมาตินที่เจ้าตัวเลือกย้ายมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรุดฟานเนี่ยมีการพูดคุยกับนักเตะเกี่ยวกับแผนการแล้วก็การย้ายมาว่าถ้าเกิดคุณย้ายมาเนี่ยทางสโมสรจะมีแผนการการพัฒนาคุณอย่างไร จะมอบอนาคตให้คุณอย่างไรอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็เป็นการโน้มน้าวนั่นแหละนะครับจริงๆแล้วครับดาวรุ่งรายนี้มีความสนใจจากหลายๆทีมนะครับแล้วก็มีค่าจ้างที่สูงกว่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางนักเตะก็เลือกย้ายมา Manchester United มากกว่านะครับก็นี่คือความต้องการของนักเตะด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็กุญแจสำคัญก็คือรุดฟานิสเตอรอยนะครับที่ทำให้เด็กเนี่ยเลือกย้ายมานะฮะเป็นการโน้มน้าวกันไปนะครับโอเคประมาณนี้ในส่วนของสกอตต์แม็คโทมิเน่นะครับก็มีรายงานจากสื่อของฝั่งตุรกีนะรายงานกันออกมาว่าแม็คโทมิเน่มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับกาลาตาซารายได้แล้วนะฮะซึ่งค่าจ้างก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านยูโรต่อปีนะครับการเจรจาระหว่างสโมสรทั้งสองสโมสรยังคงดำเนินการกันต่อไปนะฮะการตัดสินใจต้องขึ้นอยู่กับเอริก เทนฮากด้วยก็อย่าลืมนะครับว่าเอริก เทนฮากเนี่ยเขาก็อยากให้แม็คโทมิเน่อยู่กับทีมต่อไปด้วยเขาก็มีจุดที่อยากใช้งานแล้วกันนะครับแต่อีกมุมหนึ่งเขาก็ต้องพิจารณาถ้าเกิดจะขายมันก็ขายได้แต่ก็ต้องมีการพิจารณาแบบถี่ถ้วนอีกรอบหนึ่งว่าจะเอาอย่างไรขายแล้วใครขึ้นมาแทนซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาไหมหรือใช้นักเตะคนนั้นคนนี้ขึ้นมาแทนที่ตำแหน่งของทางแม็คโทมิเน่ได้นะครับแม็คโทมิเน่ไม่ใช่แบบตัวหลักแบบถาวรก็จริงนะฮะแต่ว่าก็ต้องมีคนเข้ามาทดแทนเรื่องของคุณภาพเรื่องของวิธีการที่เอริก เทนฮากเคยใช้แม็คโทมิเน่ลงสนามนะครับจะมีคนเล่นในรูปแบบแบบนี้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับนักเตะด้วยส่วนทางสโมสรเนี่ยภาพรวมสโมสรเนี่ยคือแน่นอนมันมีกระแสข่าวออกมาว่าทางสโมสรก็พร้อมเปิดรับเรื่องของข้อเสนออยู่แล้วเรื่องของโอกาสการย้ายอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็มีการเจรจาเบื้องต้นไปแล้วนะฮะในเรื่องของการพูดคุยสัญญาเงื่อนไขส่วนตัวส่วนเรื่องของเม็ดเงินภาพรวมค่าตัวเนี่ยก็ต้องมาหาบทสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่เป็นทางการแต่ว่ามันก็มีการขยับเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับโอกาสการย้ายของแม็คโทมิเน่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับตามรายงานจากสกายปอร์ตนะครับสกายปอร์ตเขาก็ได้มีการทำเรื่องของบทความเกี่ยวกับการทำงานเบื้องหลังของสโมสรแมนยูเรานะครับสกายปอร์ตเขาบอกว่าทางแดนแอสเวิร์ดเซอร์เดฟเบลฟอร์ดแล้วก็เจสันวิลค็อกเนี่ยได้ใช้เวลาในการเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมแล้วกันมานั่งชมการฝึกซ้อมของลูกทีมของนักเตะแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยได้รับรู้ว่ามีทีมงานเบื้องหลังคอยสนับสนุนมากขึ้นคอยอยู่ใกล้ๆนะฮะเหมือนกับเทนฮากอยากได้อะไรนักเตะอยากปรึกษาอะไรทีมงานอยากปรึกษาอะไรก็สามารถเดินไปหาเขาได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่ข้างสนามนี่แหละคอยแบบว่ายืนมองอยู่ใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็ มันทำให้เป็นการสร้างความรู้สึกว่าทีมเนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเทนฮากรวมไปถึงทั้งสามคนด้วยแล้วก็ว่ากันว่าตอนนี้เทนฮากกับบอร์ดหลังบ้านเนี่ยเริ่มที่จะมีแนวทางแล้วก็ความคิดแบบเดียวกันแล้วนะครับเหมือนกับเริ่มที่จะจูนกันติดนะฮะก็อย่าลืมนะครับว่าต่างคนต่างที่มานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลาเรื่องของการจูนกันหน่อยแล้วก็ที่ทั้งสามคนเดินทางไปด้วยมันก็ทำให้จุดเนี้ยเกิดขึ้นด้วยนะครับสร้างความสัมพันธ์นั่นแหละนะครับก็มันมีเรื่องของการทำงานที่แตกต่างจากก่อนๆเนาะที่แบบบอร์ดบริหารเบื้องหลังเนี่ยจะทำงานที่ค่อนข้างที่จะแบบห่างจากผู้จัดการทีมห่างจากนักเตะพอสมควรนะครับเข้าถึงได้ค่อนข้างยากเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับอ่าเบื้องหลังเนี่ยจะทำงานใกล้ชิดมากขึ้นนะครับลงรายละเอียดลงเจาะลึกนะครับมายันสนามการฝึกซ้อมมาดูอะไรต่างๆไม่ได้แบบว่าเข้ามาควบคุมนะแต่ว่าเข้ามาให้แบบมีความรู้สึกว่าแบบอ่ะพวกคุณเนี่ยมีทีมงานเบื้องหลังคอยดูอยู่นะคอยแบบดูแลอยู่นะครับคอยสนับสนุนแบบต่อเนื่องแน่นอนนะครับมันแบบเหมือนกับเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกๆคนนะฮะผู้จัดการทีมนักเตะอะไรต่างๆนะครับก็ตอนนี้แนวทางการทำงานก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่แน่นอนครับไม่ได้ยอมรับซะทีเดียวเกี่ยวกับการแยกทางกับมิเชลฟานเดอร์คลาร์กนะครับแต่ว่าก็ต้องทำใจแหละว่าพอมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บุคลากรบางคนก็ต้องมีการออกไปนะครับเทนฮากก็ต้องยอมรับในส่วนส่วนนั้นนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมงานโค้ชชุดเก่าบางรายออกไปแล้วก็เอาชุดใหม่เข้ามานะครับการเข้ามาของรุดฟานนิสเตลรอยเนี่ยนะครับมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้เจอกับมุมมองอะไรใหม่ๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของการฝึกซ้อม session การโจมตีหรือว่าเกมรุกแล้วกันก็มีเรื่องของความเข้มข้นเน้นมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามให้นักเตะเนี่ยเล่นเกมรุกที่เหมือนกับว่าเกิดความเคยชินแล้วกันสมมติว่าหนึ่งจ่ายบอลไปสอง สองจ่ายบอลไปสามได้แบบรวดเร็วอะรู้เลยว่าสองแล้วก็สามเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดแบบมันไม่มีความเคยชินเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบแบบนี้ฮะหนึ่งจ่ายบอลไปสอง สองเนี่ยไม่รู้ว่าสามอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยอยู่ตรงไหนเลยนะครับแล้วก็ต้องคิดก่อนแต่ถ้าเกิดเกิดความเคยชินมันจะเป็นอัตโนมัติถูกไหมฮะหนึ่งไปสอง สองรู้แล้วว่าสามเนี่ยมันต้องวิ่งหุบเข้ากลางละนะครับสามได้บอลปุ๊บต้องรู้แล้วว่าสี่เนี่ยอยู่ริมเส้นนะครับสี่อยู่ริมเส้นปุ๊บต้องคอร์สเข้ามาตรงกลางเพื่อนต้องอยู่ตรงนี้แน่นะครับมันจะเป็นแบบรวดเร็วแล้วก็มีความต่อเนื่องมากขึ้นแล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่มีความเคยชินหนึ่งมาสอง สองคิดไม่ออกแล้วฮะว่าจะจ่ายไปไหนเฮ้ยเพื่อนอยู่ตรงไหนวะต้องมานั่งคิดก่อนต้องมายืนคิดก่อนในระหว่างได้บอลนั่นแหละกลายเป็นว่าพอระหว่างคิดเนี่ยคู่ต่อสู้เข้ามาปั้งแล้วฮะชนแหละนะครับซึ่งสิ่งที่รุดฟานพยายามติวให้ก็คือสิ่งนี้แหละนะครับทำซ้ำๆทำให้มันเกิดความเคยชินแล้วก็ซ้อมเข้มขึ้นในเรื่องของเกมรุกนะฮะซึ่งแน่นอนรุดฟานเขาก็เป็นศูนย์หน้าอยู่แล้วเขาจะรู้ว่าวิธีการเล่นเกมรุกพวกศูนย์หน้าอะไรต่างๆควรทำอะไรแบบนะครับการเล่นการผ่านบอลในพื้นที่แคบนะครับการ สวนกลับการโต้กลับอะไรต่างๆที่เป็นจุดเด่นของแมนยูนี่แหละนะครับวิธีการสวนกลับที่ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องสัมผัสบอลอะไรเยอะแยะอะไรมากมายแต่แต่การสวนกลับขึ้นหน้าแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดควรทำอย่างไรเพิ่มความหลากหลายในเรื่องของการเล่นเกมรุกต่างๆนะครับนั่นคือจุดสำคัญนะฮะในส่วนของเรนนี่ฮาเก้นะครับเรนนี่ฮาเก้เขาบอกว่าจะเหมือนกับมิเชลฟันเดอร์คลาร์กเลยหน้าที่จะคล้ายๆกันแต่ทางเรนนี่ฮาเก้จะเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ามีทัศนคติมีเรื่องของเขาเรียกว่าการเข้าสังคมเนี่ยจะง่ายกว่าทางมิเชลฟันเดอร์คลาร์กซึ่งฟันเดอร์คลาร์กอาจจะเป็นคนที่เข้มแล้วก็เป็นคนที่นักเตะเข้าหาได้ค่อนข้างยากนะฮะคุยได้แบบค่อนข้างยากอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเรนนี่ฮาเก้เนี่ยก็อาจจะเข้มในการฝึกซ้อมแต่ว่าพอเบื้องหลังอาจจะแบบเข้าถึงได้ง่ายกว่าพูดคุยได้ง่ายกว่านะครับความสัมพันธ์ก็โอเคมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนโค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยเทนลูเวล่านะครับลูเวล่าเนี่ยก็เข้ามาก็มีการออกแบบการฝึกซ้อมในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีการ train ให้นักเตะเนี่ยปรับปรุงเรื่องของแนวความคิดวิธีการเล่นนะครับแล้วก็ทำให้นักเตะเนี่ยมีความเคยชินเกี่ยวกับการตัดสินใจแต่ละครั้งในจังหวะการเล่นนะครับทำให้มันเป็นความเคยชินโอนาน่าได้บอลปุ๊บก็ต้องรู้แล้วนะครับว่าเพื่อนต้องอยู่จุดไหนเพื่อนมารับบอลต้องมาอยู่จุดนี้จุดนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะก็ดูที่จะเข้มแข็งขึ้นนะครับอย่างเช่นกรณีของโยโรนะฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยแมนยูก็คงไม่ลงตลาดเพราะว่าโยโรเนี่ยมีหลายๆทีมให้ความสนใจถูกไหมครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรอัลมาดริดที่เราก็รู้นะครับว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการไปลงตลาดแข่งกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันเป็นเรื่องยากการโน้มน้าวมันเป็นเรื่องยากจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแมนยูก็คว้าโยโรเข้ามาร่วมทีมได้มันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าทีมงานเบื้องหลังก็มีเรื่องของศักยภาพที่สูงขึ้นนะนะครับอะไรประมาณนั้นแล้วก็การซื้อตัวก็จะฉลาดขึ้นอะไรที่รู้แล้วว่าเป็นดีลที่ยากนะครับสมมุติว่าไปซื้อดีลอย่างเช่นสมมตินะก็คือฮาแลนด์แฮร์รี่เคนอย่างเงี้ยคือมันยากนะฮะฮาแลนด์แล้วกันคือมันยากแน่นอนมันเป็นของซิตี้แล้วก็ราคามันแพงนะฮะมันเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งทาง Manchester United ก็ไม่ทำไม่ยื้อนะครับไม่สนใจเลยถ้าเป็นจากชุดก่อนหน้านั้นอาจจะแบบตื้ออยู่นั่นนะครับอยากได้นะฮะเท่าไหร่ว่ามานะครับแต่รอบนี้ถ้าเกิดราคาเกินจริงไม่เอานะครับลดให้ความสนใจกันไปไปหานักเตะรายใหม่นะฮะนี่คือวิธีที่เราเห็นมาแล้วจากสองดีลก่อนหน้านะครับที่เราก็มีเป้าหมายหลักแต่ว่าเป้าหมายหลักไม่ได้แล้วก็มาเป็นเป้าหมายรองอะไรประมาณนั้นนะครับพูดถึงในเรื่องของการทัวร์ครั้งนี้ครับนักเตะเนี่ยก็มีทั้งความมุ่งมั่นเพิ่มขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายเป็นอย่างมากนะครับในการทัวร์ครั้งนี้นะฮะทัศนคติในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยบรรยากาศต่างๆถือว่ายอดเยี่ยมนะครับก็จะมีช่วงเวลาที่ เข้มข้นในการฝึกซ้อมแล้วก็มีช่วงเวลาที่ได้แบบพักผ่อนหย่อนใจไปเล่นกอล์ฟไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปอาบแดดอะไรต่างๆนะฮะพักร้อนพักผ่อนกันไปนะครับก็มันเป็นการทัวร์ที่อาจจะแบบดูแล้วไม่ได้หนักเหมือนกับซีซั่นก่อนเนาะที่แบบลงเล่นแบบเยอะมากๆเดินทางเยอะมากๆนะครับมันก็เลยมีผลนะฮะต่อในเรื่องของเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะฮะนักเตะก็เกิดอาการล้านะครับแต่ว่ารอบเนี้ยก็จะชิวกันไปแล้วก็มีช่วงที่ต้องเน้นบ้างเกี่ยวกับการฝึกซ้อมการเตรียมทีมเป็นเรื่องปกตินะครับมียืดหยุ่นกันนะฮะเรื่องของวิธีการทำงานเรื่องของการเตรียมทีมนอกจากทีมงานเกี่ยวกับการทำงานบนสนามแล้วเนี่ยนะฮะก็อย่าลืมว่าทีมงานเกี่ยวกับการรักษาพวกบุคลากรทางการแพทย์ของทางสโมสรเนี่ยนะฮะพวกทีมงานที่ปรับเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะเนี่ยนะครับอาจจะต้องถูกพิจารณาด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็โดนวิจารณ์อย่างหนักซึ่งแฟนผีนี่แหละก็มีการวิจารณ์อย่างหนักมากนะฮะเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็ตั้งข้อสงสัยแล้วกันว่าทำไมทีมงานแพทย์เนี่ยนะฮะมีการดูแลนักเตะที่บางทีเนี่ยมันก็แปลกๆไปนะนะครับนักเตะได้รับบาดเจ็บบ่อยไปหรือเปล่าสิ่งดังกล่าวมันเกี่ยวกับทีมงานเบื้องหลังทีมงานแพทย์ทีมงานฟิตของทีมหรือเปล่านะครับอะไรต่างๆนะฮะจุดนี้ก็ต้องโดนตรวจสอบด้วยแล้วก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนะฮะต้องรอติดตามกันนะครับขณะที่สตีฟแมคคลาเรนนะฮะก็มีรายงานกันออกมาเหมือนกันว่าสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยอาจจะตัดสินใจออกจากสโมสร Manchester United นะครับหลังจากที่เหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยจะถูกลดบทบาทลงนะครับก็ตอนนี้นะฮะคือสตีฟแมคคลาเรนก็ยังเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชนะแต่ว่ารูดฟานนิสเตลรอยกับเรนนี่ฮาเก้เนี่ยจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นละทำให้สตีฟแมคคลาเรนเนี่ยคือยังไม่ชัดเจนว่าจะอยู่ในบทบาทแบบไหนผมก็พยายามอ่านดูนะแต่ว่าตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ก็คือบทบาทไงบทบาทจริงๆเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับจะไปทำในส่วนไหนเนี่ยนั่นแหละคือส่วนสำคัญชื่อตำแหน่งมันอาจจะค้ำอยู่ในทีมชุดใหญ่ก็จริงแต่บทบาทการไปมีส่วนร่วมเนี่ยอาจจะแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นโดนลดบทบาทสตีฟแมคคลาเรนก็น่าจะเลือกย้ายออกจากทีมไปนะครับทั้งฝั่งของคริสเตียนเอริกเซนนะครับเอริกเซนเองเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาก็อยากค้าแข้งในเวทีระดับสูงต่อไปนะเจ้าตัวบอกว่าเขาก็มีความคิดแหละที่จะเล่นในเวทีระดับสูงนะครับอยู่ค้าแข้งกับ Manchester United อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่แน่บางทีเขาอาจจะคิดถึงอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของการแขวนสตั๊ดไหมอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เอริกเซนให้สัมภาษณ์มานะฮะแล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่อะไรต่างๆเขาก็บอกว่าตอนนี้เขายังไม่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับการย้ายทีมหรือการต่อสัญญานะเขารู้สึกดีที่นี่นะครับก็คือแฮปปี้กับการอยู่กับยูไนเต็ดแล้วก็ครอบครัวของเขาเนี่ยก็รู้สึกดีกับการใช้ชีวิตใน แมนเชสเตอร์เช่นกันนะครับยูไนเต็ดก็เป็นสโมสรที่ดีมากๆนะฮะส่วนทางอามัดเดียโลนะครับอามัดเดียโลเนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับว่าเขามีความสุขกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากเขาบอกว่ามันมีความสุขมากๆนะครับที่เขาเนี่ยได้อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ทำไมจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตไม่ได้ล่ะนี่นี่คือสิ่งที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะเปิดหัวมานะครับเจ้าตัวบอกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องเจอเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บต่างๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่งช่วยทีมได้แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็มีความสุขกับผลงานของตัวเองนะตอนเนี้ยเขาลืมอดีตไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังคิดถึงแต่ปัจจุบันนะครับเจ้าตัวบอกว่าผมมีแรงบันดาลใจอย่างมากในการเริ่มต้นฤดูกาลนะผมตื่นเต้นมากๆผมเชื่อมั่นในตัวผู้จัดการทีมฤดูกาลที่ผ่านมาผมรู้ว่าไม่ได้ลงสนามมากนักแต่ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ดีสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็การพูดคุยกับเอริก เทน ฮากเจ้าตัวบอกว่าใช่แล้วเรามีการพูดคุยกันแล้วนะครับเราพูดคุยกันในเชิงบวกเขาพูดแต่เรื่องดีๆผู้จัดการทีมพูดคุยกับทุกคนเขาเป็นคนที่ดีมากๆนะครับเขามอบความมั่นใจมากมายให้กับผมสุดท้ายแล้วผมก็มีความสุขเพราะว่าได้ลงเล่นมากขึ้นเล็กน้อยนะฮะส่วนเรื่องของตำแหน่งเจ้าตัวบอกว่าเล่นได้หลากหลายนะครับแล้วแต่ทางผู้จัดการทีมจะจัดให้นะฮะตำแหน่งแรกของผมคือหมายเลขสิบนะตอนผมอยู่กับอาตาลันตานะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ให้ผมไปเล่นปีกขวาแต่ผมสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกสี่ตัวบนนะครับผมพร้อมที่จะลงเล่นทุกตำแหน่งเลยนะฮะจุดนั้นก็ไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ว่าตำแหน่งตัวริมเส้นเนี่ยมันก็มีกานาโชมีแอนโทนีมีแรดฟอร์ดมีจาดอนนะครับแล้วก็มีอามัดด้วยนั่นแหละนะฮะส่วนเรื่องของการยิงประตูใส่ Liverpool นะครับเจ้าตัวมีการแบบย้อนกลับไปดูไหมนะครับอามัดบอกว่าผมย้อนไปดูหลายครั้งนะมันเป็นประตูที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมเลยผมมีความสุขมากๆที่ยิงประตูได้ถึงตอนนี้ผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะแต่ตอนนี้เราลืมเรื่องอดีตไปแล้วมาโฟกัสในปัจจุบันกันดีกว่านะครับโอเคนี่คือทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของเด็กคนนี้นะครับส่วนเรื่องของแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเนี่ยก็บอกว่าเขากำลังมีช่วง pre-season ที่ดีนะแล้วก็พร้อมยืนยันว่าเขาก็มีความฝันก็คือการคว้าแชมป์อะแชมป์ลีกแล้วก็แชมป์บอลทั่วยุโรปนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าเมื่อเราทุกคนเนี่ยอายุมากขึ้นความฝันก็จะมีเรื่องของทิศทางที่เปลี่ยนไปเช่นกันนะครับช่วงแรกๆเนี่ยความฝันของผมก็คือแค่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูนะแต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งมันก็กลายมาเป็นเรื่องของการคว้าแชมป์แล้วล่ะนะครับดังนั้นแน่นอนว่าผมยังมีความฝันที่จะคว้าถ้วยใบใหญ่ทั้งในลีกแล้วก็ ยู ซี แอล กับสโมสร Manchester United นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะทำสำเร็จเช่นกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ